วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของไอเทมฟรีช่วงสงกรานต์นะครับ ของที่เป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ยจะเป็นชุดของตัวผู้ชายอันนี้เลยนะฮะ เป็นอีกชุดที่มีคนขอเข้ามาเยอะมากเลยช่วงนี้พี่ครับรีวิวชุดสงกรานต์ให้ดูหน่อยครับ เขาชื่อแพ็คสุดหล่อสาดน้ำนะฮะ ชุดนี้จุดเด่นก็อยู่ตรงรองเท้านี่แหละ เป็นรองเท้ากินคน มันเป็นแบบรองเท้าที่ใส่ไปเล่นน้ำแล้วมันจะแบบพลุบเท้าแบบหลุดเข้าไปอะไรอย่างนี้นะฮะ เขาก็เก็บลูกเล่นตรงนี้มาทำเป็นชุดใน freefire นะครับ ชุดนี้ก็ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะ ใครยังไม่ได้ก็รีบเข้ามาทำกิจกรรมละกัน เริ่มทำวันนี้ยังทันรับชุดอยู่นะจ๊ะ
Okay.
มีชุดแล้วก็ต้องมีปืนนะครับ รอบนี้เป็นปืน M24 คลื่นใหญ่แซด damage บวก1 reload 1 ลบ mag อันนี้ปืนเก่าหรือปืนใหม่ไม่ชัวร์เหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็น skin กระบะนะครับ กระบะซิ่งติดติ๊กเกอร์ฝากระโปรงด้วย อ่านว่าอะไรเนี่ย คุณตายเราเก็บ คุณเจ็บเราส่ง กระบะทำกิน นี่กระบะสงกรานต์หรือกระบะกู้ภัยครับเนี่ย ไม่ชัวร์ว่าของใหม่หรือเปล่านะครับ แต่ไม่ค่อยสวยเลยมันเป็นแค่รถ paint สี
Nope.
อ่ะเพราะฉะนั้นก็แลกกันเลยนะครับ วันนี้เอาชุดเอาปืนแล้วก็เอา skin รถกระบะนะฮะ และนี่ก็คือชุดชายชุดหญิงใส่เทียบกันให้ดูนะครับ ก็เป็นชุดเดียวแต่ว่าใส่ได้ทั้งสองเพศเลยนะ ใครชอบเล่นตัวไหนก็ใส่เอาตามสะดวกเลย คุณผู้ชมชอบชุดฝั่งไหนมากกว่ากันครับชายหรือหญิง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ และเดี๋ยวเราไปดูเจ้าชุดนี้ใส่เล่นคู่กับปืนกัน มันจะเท่ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ และใครเขามาขี่มังกรวนๆครับเนี่ย พี่จะหาที่ลงหรือเปล่า เดี๋ยวเจอเลย อุ้ย มีปลาบู่ด้วย มังกรคู่กับปลาบู่ เดี๋ยวเจอเลยไอ้น้อง เดี๋ยวเจอปลากระโห้ แล้วมาลงอะไรตรงนี้ พี่หลาม พี่ฉลามเบบี้ชักจืดจืดจืดวันนี้เมืองพีคค่อนข้างเดือดนะครับ เดี๋ยวนี้รู้สึกเวลาโดดลงไม่ได้ไปเมืองอื่นเลยนะ ลงอยู่แค่พีคกับหอนากาเนี่ยแหละ ไม่ได้ไปไหนไกลสักที ใช่ไหมวัยรุ่น เรื่องวุ่นวุ่นวัยรุ่นเมืองพีค ข้างนอกเดือด ข้างในเงียบแต่ข้างนอกเดือด เฮ้ย เฮ้ย เอา M24 มาก่อนไอ้น้อง เอาใช่ปะ เฮ้ย หนีทำไมล่ะ อุ้ย สาวสวนเฮ้ย ใครเนี่ย เดี๋ยว เยอะเกินไปแล้ว เติมเลือดแป๊บ อุ้ย นี่ก็มีเหรอ เฮ้ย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 
Triple kill.
แป๊บนึงเติมเลือดก่อน ทุกทิศ ไม่ให้ตั้งตัวกันเลยแก๊งนี้ผมไม่รู้กิตตี้นะครับ อุ้ยซ้ายนู้นก็มี เจอไกลเจอใกล้เจอหมดอะ
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
เฮ้ย ตัวไกลก็ยิงไม่ตาย ตัวใกล้ยังจะมาชาร์จอีกเหรอ ชาร์จโหดเกินปุยมุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอตั้งสติก่อน
Nope.
<laughs> จะดักลอยหลังพลาด ปืนเราก็เบาเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงมันก็ไม่ดีหรอก skin นี้เอามาใส่เล่นคู่กับชุดเฉยๆนะฮะ ใครอีกเนี่ย ก็บวกไปเลยเด้ วันนี้มันเยอะแปลกๆเหมือนเขานัดกันมาลงเมืองพีกอะ มาไม่พัก ผมขอพักก่อน ใครไม่พักแต่ผมพัก เยอะไปนะบางทีอ่ะไปทางไหนก็เจอ เฮ้ย ไม่เลิกหรอ พาเพื่อนมาด้วย ถอยดีครับ เรามันปืนไกลเราไม่เล่นใกล้ อย่าบอกนะยังตามมาอีกอ่ะ ผมยอมแล้วครับพี่ เฮ้ยมาจริง <laughs> พี่แค้นอะไรผมครับ ผมแค่จะลงมาเล่นสงกรานต์ พี่วิ่งใส่ไม่ยั้งเดี๋ยวตั้งหลักก่อน
Okay.
ไอ้สองตัวเมื่อกี้เอาจริงนะครับเขามาชาร์จแน่นอน แล้วยืนทำไม ชุบเพื่อนเหรอ <laughs>
Unstoppable!
หัวแตกสอง ไอวอลเอาไม่อยู่นะ อุ้ย ทำไมไม่ตาย เลือดเท่าไหร่อ่ะโดนไป400รอดเฉย เหนียวเกินแก๊งนี้ แล้วเมื่อกี้มีคนเกิดมาตรงศพเดิมด้วยนะเพื่อนเขาน่าจะชุบจากตู้เจข้างในพีค
Okay.
เฮ้ย3 เม็ดไม่ร่วงผมเหนื่อยจังโยนทิ้งได้ไหมปืนนี้ เป็นปืนที่เล่นแล้วเหนื่อยมากหวังผลยากนะครับ M24 หน้าตู้ใจน่าจะคึกคืน ขอยัดอุ้ยเต็ม ช้อปปิ้งเหรอ ไปหนึ่ง ไปดึงเพื่อนแล้วเพื่อนล้มอยู่ข้างตู้เพื่อน เร็วเดี๋ยวไหลตายนะ นั่น ทำไมไม่ซุป วันนี้ใส่ลาฟาเอลมานะครับเวลายิงล้มแล้วเลือดเขาจะไหลไวมาก ถ้าไม่รีบกดชุบอ่ะ ตายแน่นอน
Okay.
แก๊งนี้ดูแล้วไม่ค่อยรักเพื่อนเลย เพื่อนล้มไม่ชุบอ่ะ หรือนายจะอ้อมเรา เรายิ่งหลอนๆอยู่ ส้มระแวงแดงหลอน ยืนนิ่งเหรอ <laughs> เฮ้ย และไอ้นี่ อ่ะยังไง ยืนทำไม <laughs> มาอีกมาอีก มาอีกหนึ่งไอ้นี่นินจานินจาเก่าแน่นอนถือดาบวิ่งเนี่ย วิคนนี้สเต็ปไวอยู่ เชิงตึงเชิงตึงดึงเปี้ยชัวร์ อาจจะเป็นคนละตี้ไง เพื่อนเขามาแล้ว ตั้งไอวอลอยู่หน้าตู้เอาแล้วยิงกันเอง ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เพื่อนแล้ว ไม่ใช่เพื่อนแล้วขอเล่นด้วย ไม่ให้ดึงหรอก ยิงใครม่วง แปะระเบิดรอเลย อุ้ย M24 เอามานี่เลย2บอกคู่ เดี๋ยวรอผู้โชคดีเหยียบระเบิด เฮ้ย ใครมาไล่ผมเนี่ยผมถอยละพี่ พี่ไปยิงไอ้แก๊งหน้าตู้ได้นะ ตามไม่เลิกหรอ ลวงไปดิ อ้าว มีคนเหยียบระเบิดตาย <laughs> เสื้อม่วงปะ เมื่อกี้น้องม่วงเห็นแวบๆน่าจะโดนดักหน้าตู้ อ๋อ น่าสงสารเขานะครับ ความหวังของหมู่บ้าน ไหนดูดาบราชันดิ สวย วันนี้รู้สึกบัฟเราจะเป็นใจนะ ไม่มีคนมาเปิด เหรียญเขาอาจจะหมดไง เขาเอามาชุบเพื่อนที่ตู้ ไปดีกว่า อยู่นานเริ่มหลอน หลอนหลอนหมอนอยู่ไหน เรียกแก๊ปก่อน จอดก่อน ขอยืมรถหน่อยแก๊ปจะไปหากระบะ แก๊ปขับซิ่งซะด้วยและใครมา ยิงอะไรครับ พี่ยิงใคร สู้กับใคร สู้กับใครไม่รู้ ที่รู้ๆขอลาด
Killing spree.
ล่าโนหนึ่ง ขออนุญาตดูดกระสุนก่อนนะครับ กระสุนสไนป์หมดนี่ตรงมาที่บังเกอร์ บอกเลยได้แน่นอน ได้แบบจุกๆ และนี่ก็คือ skin M24 คลื่นใหญ่แซดนะครับ ไม่แน่ใจว่า skin เก่าหรือใหม่เหมือนกันนะ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับ
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับมาจับเอวพี่สิครับ
ขออนุญาตดูดของหน่อยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยต้นเกม มีแต่พวกเดือดๆและเสียงใครเดิน อ่ะ เจ็บนะ ยังไงฮะ ยังไงฮะ เอ้า ล่วงแล้วนี่หว่า โดนลาด จบกัน ผมต่อตั้งนาน พี่มาลาดได้ไง เอ้ย มันมีคนมาก้อนหินเดี๋ยว ถอยก่อน ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ทรงนี้มาแน่ มาแน่แม่จ๋า วิ่งดิรออะไรอะครับ ไปละจ้า แงั้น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 งอน นี่ไต่เขาด้วยเป็นไง แล้วผมจะขับออกนอกวงทำไมครับเนี่ย ยูเทิร์นกลับโดยด่วน และผู้ใดเข้ามาวิ่งขอบวงครับวัยรุ่น เรื่องวุ่นวุ่นวัยรุ่นขอบวง ไปเล่นน้ำด้วยกันไหมพี่ชาย โหนสลิงอย่างนั้นเหรอ นี่แน่ <laughs> แถวบ้านเรียกหัวลั่น หัวลั่นปัดนะจังหวะนี้ แล้วตายเลยด้วยไง ไม่ต้องลุ้นว่าเพื่อนจะชุบจะดึงหรือเปล่า ตายเดี๋ยวนั้นเลย นี่ให้ดูชุดแบบชัดๆกันก่อนนะครับ และนี่ก็คือชุดสงกรานต์รองเท้ากินคนนะฮะ เป็นชื่อที่ผมตั้งให้เองนะ เพราะว่าจุดเด่นมันอยู่ตรงรองเท้า แล้วก็ยังใส่อีกนะ ไม่จับให้มันดีๆด้วยนะ ใส่อย่างนี้ยันจบ ในเดือนนี้ยังมีผู้ชมที่ไม่ได้กดติดตามถึง 56.4% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะ เพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆ และผมจะได้ถึง 10 ล้านซับไวๆด้วยนะครับ 6 คนสุดท้ายครับ โยนปลอกเก็บเสียงทิ้งเลย ใส่ muzzle แทนเพื่อความแรงสุดๆ เฮ้ย ใครเนาะ ใครเขาอยู่หลังไอวอล เผาดิครับ นอกจากเล่นน้ำแล้วเราก็ยังเล่นไฟอีกด้วย นี่แน่ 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 ตายสักทีดิเฮ้ย โอ้ เหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจกับปืนนั่นแหละ M24 ล่วง
Killing spree.
คันหอยบอก ไอคนที่ยิงเยอะๆเมื่อกี้ เหลือ2เอาดิ ดันเหรอ อย่าบอกนะมาด้วยกันน่ะ ผมว่าน่าจะใช่นะ เขาจะดันผม ผมจะโดนเซตหย่อแล้วทุกคน จัดน้อยหนาไปหนึ่ง เซตหย่อสู่ต่อ สองห่อใส่ไข่ ล่วง เอ้ย อย่าเติมเลือดให้เพื่อน เพื่อนแกไม่รอดหรอก เพราะว่าโดนเลือดไหล
Killing spree.
มามอบ มามอบ คนสุดท้ายมามอบ อย่าหือ อย่าอือ ดูด้วยนี่ปืนอะไร นี่ปืนฟรีนะเฮ้ย ดูด้วยปืนนี้มันยิงยากขนาดไหน มามอบ มามอบ อย่า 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 อย่าจอ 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 เดี๋ยวไอวอลหมด ดุ้งไปเด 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 เป็นการเล่น snipe ที่แบบว่าโคตรลุ้น ยิงไปลุ้นไปว่า เมื่อไหร่จะตายสักที โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับชุดสงกรานต์สายฟรีนะฮะ รอบนี้เป็นชุดใหม่แล้วก็สวยด้วยนะครับ จุดเด่นอยู่ตรงรองเท้านะ รองเท้ากินคน ส่วนปืนเนี่ยเป็นปืนที่ไม่แน่ใจว่าเก่าหรือใหม่ แต่ว่าก็ใช้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็แลกเก็บไว้ละกัน แต่ไอ้กระบะเนี่ยวันนี้หาไม่เจอนะฮะ แต่ไม่เป็นไรผมมี insert ให้ดู เวลาขับเล่นใน map เนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยสวยหรอก แลกเก็บติดคลังเอาไว้ก็ถือซะว่าของฟรีก็แล้วกันนะครับ